หากเอ่ยถึงกระเพราควาย หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยหรือไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่หากเอ่ยถึงยี่หร่า เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ขอบอกเลยว่าเมื่อได้ทราบสรรพคุณแล้ว รับรองว่าจะต้องร้องว้าวอย่างแน่นอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ถึงแม้ว่าผักชนิดนี้ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย แต่เชื่อเหลือเกินว่าสำหรับคนที่รักและก็ชอบรับประทานอาหารป่า ต้องรู้จักอย่างแน่นอน ซึ่งผู้คนสมัยก่อนมักจะปลูกผักชนิดนี้ไว้ในรั้วบ้าน หรือตามหัวไร่ปลายนา คราใดที่ต้องการปรุงอาหารและต้องการดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ ที่แม้แต่ตะไคร้หรือว่าข่ายังเอาไม่อยู่ ขอบอกเลยว่ายี่หร่าเอาอยู่แน่นอนครับ และยังเต็มเปี่ยมไปด้วยสรรพคุณในการรักษาโรคอีกมากมาย เราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับหลายท่านคงเคยตั้งคำถาม และอยากจะรู้จักว่าพืชชนิดนี้มีดีอย่างไร หลายคนยังไม่รู้จัก ก็อยากบอกเลยว่าสำหรับคนไทยแล้วเรารู้จักกับผักชนิดนี้มาเนิ่นนานครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนบอกกล่าวว่าไม่ใช่พืชพื้นถิ่นของไทยก็ตาม แต่คนไทยของเราชอบมากๆ เมื่อเอ่ยถึงกระเพราควาย ชื่อจะดูดุดัน เรียกกันในแถบภาคกลางเป็นส่วนใหญ่ ในถิ่นภาคเหนือ เรียกจันจอ และชื่ออย่างเป็นทางการก็คือยี่หร่านั่นเอง เมื่อก่อนในชนบทมักจะปลูกต้นยี่หร่าหรือว่ากระเพราควาย ไว้ข้างห้างนา หรือว่าสวนหลังบ้าน ชายป่า ริมบึง ปลูกเอาไว้ใช้ปรุงอาหารจากเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นคาวมาก เช่น แพะ เป็ด สัตว์ป่าเกือบทุกชนิด และต่อไปนี้ก็คือประโยชน์ของยี่หร่า ของดีใกล้ตัวคุณ เริ่มจากข้อที่หนึ่ง ในตำราแพทย์แผนไทย นำเอาใบยี่หร่ามาต้มน้ำดื่ม มีสรรพคุณช่วยในการขับเหงื่อ ซึ่งเป็นของเสียออกจากร่างกาย ช่วยในการบำรุงธาตุ ขับลมเจริญอาหาร แก้ปวดท้องเนื่องจากอาหารไม่ย่อย แก้อาการท้องอืด คลื่นไส้ และนำไปใช้ในการดูแลสุขภาพอีกมากมายข้อที่สอง ช่วยในการขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ด้านงานวิจัยอื่นๆยังพบอีกว่า ยี่หร่าช่วยในการขจัดสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยฟอกเลือด เพิ่มระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเป็นต้น ข้อที่สาม มีคุณค่าทางสารอาหารสูง ยี่หร่าเป็นเครื่องเทศที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ทั้งวิตามินและเกลือแร่ที่จำเป็นและมีประโยชน์ต่อร่างกาย อาทิเช่น วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง แคลเซียม ไนอาซิน โพแทสเซียม โซเดียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก และซัลเฟอร์ ข้อที่สี่ ยี่หร่าสามารถช่วยในการลดน้ำหนักได้ องค์กรที่ศึกษาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ธรรมชาติกล่าวเอาไว้ว่า ยี่หร่ามีสรรพคุณช่วยในการลดน้ำหนัก สามารถเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้ และยี่หร่าก็มีส่วนช่วยในการกักไขมัน และขับออกเป็นของเสียออกจากร่างกาย ข้อที่ห้า ทำความสะอาดภายในร่างกาย มาร์กาเร็ตโรเบิร์ต ผู้เขียนหนังสือสมุนไพรเพื่อสุขภาพ และความสวยในนิวซีแลนด์ระบุเอาไว้ว่า การดื่มชายี่หร่า ที่สกัดมาจากใบตากแห้งของยี่หร่านั้น ช่วยทำความสะอาดภายในร่างกาย ขจัดสิ่งตกค้าง และช่วยในการขับปัสสาวะ ข้อที่หก ช่วยในการถนอมอาหาร เมล็ดยี่หร่าช่วยในการถนอมอาหารประเภทเนื้อสัตว์ โดยการนำมาป่นหรือว่าตำผสมในเนื้อสัตว์เวลาหมัก เนื่องจากว่าจะมีน้ำมันหอมระเหยที่มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ จึงช่วยในการป้องกันอาหารไม่ให้เกิดการบูดเน่าเร็วขึ้น และยังช่วยในการป้องกันกลิ่นเหม็นอับของเนื้อสัตว์เวลาหมักก่อนนำไปตากแห้งอีกด้วย หากใครคิดจะปลูกยี่หร่าไว้รับประทานเองภายในบ้าน แล้วก็มีวิธีการง่ายๆมาฝากครับ นั่นก็คือการปักชำนั่นเอง โดยตัดกิ่งอ่อนของต้นยี่หร่ามาปัก โดยให้ตัดไตคอสำหรับความยาวควรอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร หากกิ่งมีใบเยอะให้เด็ดออกบ้าง เพื่อลดอาการคายน้ำของใบ รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน พืชก็จะเริ่มออกราก ถึงตอนนี้เราก็สามารถย้ายไปปลูกลงในภาชนะที่เตรียมไว้ได้ สูตรการทำเนื้อผัดใบยี่หร่าที่หลายคนชิมแล้วต่างติดอกติดใจ มีวิธีการง่ายๆมาฝากครับ โดยการโขลกพริกแห้งกับดอกเกลือให้พอแตก ใส่หอมแดงข่าหั่นตะไคร้หั่น และกระเทียมโขลกให้เข้ากันดี ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชไฟแรงปานกลาง ใส่ส่วนผสมที่โขลกเอาไว้ผัดให้หอม ใส่เนื้อบดหยาบลงไป ผัดให้เนื้อสุกเล็กน้อย และปรุงรสด้วยน้ำตาล พริกไทยป่น น้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ และซอสหอยนางรม ปรับไฟให้แรงผัดให้เข้ากันอีกครั้ง หลังจากนั้นก็โรยใบยี่หร่าลงไปครับ คนให้เข้ากันก่อนยกขึ้นเสิร์ฟ รับรองว่าจะเป็นเมนูเด็ดที่หอมอร่อย น่ารับประทาน และอาจจะเป็นเมนูโปรดของคุณเลยก็ว่าได้ การรับประทานใบยี่หร่าในปริมาณที่พอดีที่ได้จากอาหารตามปกตินั้นถือได้ว่ามีความปลอดภัยครับ หากรับประทานใบยี่หร่าในรูปแบบของยาหรืออาหารเสริมก็ควรจะปฏิบัติตามฉลากและคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด สอบถามแพทย์หรือว่าเภสัชกรเมื่อมีข้อสงสัยและไม่บริโภคเกินกว่ากำหนด นอกจากนั้นแล้วผู้บริโภคก็ควรระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์วางแผนตั้งครรภ์หรือว่ากำลังให้นมบุตร ผู้ป่วยโรคเบาหวาน ผู้ที่อยู่ในภาวะเลือดออกผิดปกติ ผู้ที่ต้องการเข้ารับการผ่าตัด และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่า ท่านเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบรับทานใบยี่หร่าหรือกระเพราควาย แล้วบ้านของท่านเรียกผักชนิดนี้ว่าอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และจะมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกวัน สำหรับวันนี้ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ